ครับสวัสดีครับอยู่กับทีมงาน TruckExpert นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว รถ FC 9J JLA ขนาดเครื่องยนต์ 175 แรงม้านะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวถังระยะต่อตัวถังเนี่ย5 เมตร 60นะครับแล้วก็ เว้นเครน ติดตั้งเป็น กระบะฝาข้างอลูมิเนียมนะครับ ฝาท้ายอลูมิเนียมแล้วก็มาด้วยเครน 3 ตัน 4 ตอนนะครับ เป็นตัวรุ่นใหม่ตะขอพับได้นะครับ ตัวนี้ จะ นิยมใช้ร้านวัสดุก่อสร้างนะครับเข้าออก ซอย แคบได้เพราะว่าตัวถังจะไม่ยาวเกินไปนะครับ ตัว FC 9J JLA นะครับ เครื่องยนต์ J05E ครับ ด้านข้างก็ จะมี กันชนมอเตอร์ไซค์แล้วก็ ถังน้ำมันขนาด100 ลิตรนะครับ ตัวนี้จะเป็น ฝาข้างเป็นอลูมิเนียมนะครับ ซึ่ง จะ เปิดปิด คนเดียวก็ได้นะครับตัวนี้จะน้ำหนักจะเบา มีกันชนมอเตอร์ไซค์ ซ้ายขวา ก็ด้านหลังก็จะเป็น ที่เก็บยางอะไหล่นะครับ ด้านท้ายก็ ฝาท้ายก็เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันครับ มีไฟ เบรกไฟเลี้ยว ไฟส่องป้ายไฟถอยนะครับ พื้นภายในก็จะเป็นเหล็กนะครับ ด้านขวาก็จะเป็น กันชนมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ 12 โวลต์ 2 ลูกนะครับ แล้วก็จะเป็น ถังลมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะมาสาธิตการใช้เครน 3 ตัน 4 ตอนนะครับ เป็นของทาดาโน่นะครับตัวนี้ ครับ ก็จะมาดูข้อดีของคันนี้นะครับ ตัวกระบะเหล็กเนี่ย ซึ่งฝาข้างฝาท้ายก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับก็จะทำให้น้ำหนัก รถนี่เบาขึ้น นะครับ เพิ่มน้ำหนักบรรทุกได้นะครับ แล้วก็เวลา ออกหน้างานเนี่ยก็จะ ไปคนเดียวก็ได้นะครับเพราะว่าจะเปิดปิดฝาท้ายฝาข้างคนเดียวได้ครับ ซึ่งมีน้ำหนักไม่มากครับ ตัวนี้ก็จะ มีความแข็งแรงแล้วก็ป้องกันสนิมได้นะครับ ครับก็การใช้งานเครนเบื้องต้นนะครับ เรา หลังจากสตาร์ทรถแล้วแล้วก็ เข้า เบรกมือไว้นะครับ แล้วก็เหยียบ คลัตช์ แล้วก็ กดปุ่ม PTO นะครับ สวิตช์ PTO เกียร์ฝากครับ ก็จะมีสัญญาณออด ดังอยู่นะครับ หลังจากเรา เปิดสวิตช์ปุ่ม PTO แล้วเราก็จะ มาดึง ตัวขาเครน ขาช้างนะครับ ออก ปลดล็อกดึงออกนะครับแล้วก็ กำ ดึงขาเครนออกมานะครับ แล้วก็มา ยก ขาเครนขึ้นลงนะครับตัวนี้ ซ้ายขวาครับผม ก็จะเป็นคันโยก ปล่อยขาเครนลงขึ้นนะครับ โยกซ้ายขวา ส่วน ตัวบนสุดเนี่ยจะเป็นตัว ปล่อยเครนยืดเครนออกนะครับเข้าออก ตัวที่สองก็จะเป็นตัว ปล่อยตะขอเก็บตะขอนะครับโยกซ้ายขวาครับ ตัวที่สามเนี่ยจะเป็น ตัว ยก เครน ขึ้นลงนะครับก้มเงยขึ้นลง ตัวที่สี่เนี่ยจะเป็น ตัวหมุน ซ้ายขวาครับ หมุนซ้ายขวา ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวเร่งรอบนะครับรอบเพื่อจะให้ รอบเครื่องยนต์ สูงต่ำได้ตัวนี้นะครับ ส่วนสวิตช์อีกตัวหนึ่งซึ่งมีความสำคัญก็คือ เก็บตะขอตัวนี้นะครับเก็บตะขอ จะมี safety เพื่อไม่ให้สลิงขาด แล้วก็ใช้ปุ่มตัวนี้ได้เป็นตัวเก็บตะขอนะครับ ทดสอบเครนนะครับ โดยการยืดปลอก เครนออก แล้วก็ปล่อยสลิง ลงมานะครับ จะทำการทดสอบยืดให้สุดเลยนะครับ4ปลอกนะครับ ตัวนี้ก็จะหมุน ทดสอบหมุนเครนไปนะครับ ซึ่งสามารถหมุนได้ รอบ 360 องศานะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะทำการทดสอบการ เก็บปลอก เครนแล้วก็เก็บสลิงด้วยนะครับ ก็จะเป็นการเก็บ ตะขอนะครับ นี่ก็จะเป็นการเก็บขาช้างนะครับ ดันลงแล้วก็ ล็อกนะครับตัวนี้ หลังจากการ เก็บขาช้างทั้งสองข้างนะครับซ้ายขวา วิธีการเก็บสลิงนะครับแล้วก็ พับตะขอนะครับ ก็จะกด คันโยก ตัวเก็บตะขอ แล้วก็กดปุ่ม safety ไปพร้อมกันนะครับเพื่อจะให้ตะขอนี่เก็บได้อย่างปลอดภัยสลิงจะไม่ขาดนะครับตัวนี้ เมื่อเรียบร้อยแล้วมันจะ เก็บลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวเครนก็จะให้มาสุด พับลงมาให้สุดเลยนะครับ แล้วก็พยายามตั้ง ให้อยู่ตรงกลางของตัวกระบะนะครับให้ได้กึ่งกลางพอดี เพื่อเวลาสะดวกในการ ขับเคลื่อนย้ายไปนะครับ มาดูภายในกันนะครับ ของตัว FC 9J JLA นะครับ ขนาดเครื่องยนต์ 175 แรงม้านะครับ ภายในก็จะมี คอนโซลนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัยมีถุงลมนิรภัยนะครับ ก็มีเบรกไอเสีย อยู่ด้าน ซ้ายนะครับ มีวิทยุ เครื่องเล่น CD MP3 นะครับ แล้วก็แอร์ที่จุดบุหรี่นะครับ ตัวนี้ก็ภายในจะสามารถ นั่งได้3ที่นั่งนะครับรวมคนขับนะครับ ด้านบนก็จะเป็นที่ เก็บของซ้ายขวานะครับ ก็มีสัญลักษณ์บอก สัญญาณไฟเตือนนะครับ ต่างๆเวลามี ไฟโชว์เตือนนะครับแล้วก็ไฟสัญญาณไฟแสดงสถานะการทำงานนะครับ เปิดไฟสูงต่ำแล้วก็ไฟเลี้ยวไฟ ฉุกเฉินเบรกมือเบรกไอเสียนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆโชว์ขึ้นนะครับ ที่หน้าปัด เราก็จะมาดูสัญลักษณ์ ว่ามีไฟเตือนไฟโชว์ได้ตรงนี้ครับ แล้วก็ ข้อควรระวังต่างๆในการ ลากรถนะครับ ก็จะมีคำแนะนำ ติดมาให้นะครับ ครับคันนี้ก็จะมีอุปกรณ์แถมมาให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นแม่แรง ชุดเครื่องมือประจำรถนะครับ ก็จะ แถมมาให้ด้วยจากโรงงานนะครับ กระจกด้านหน้าก็จะเป็นกระจกนิรภัย2ชั้นนะครับ ภายในตัวรถเราก็จะติดตั้งฟิล์มกรองแสงให้นะครับ ครับก็ขอบคุณครับ ที่ติดตามรับชม จากทีมงาน TruckExpert นะครับก็จะ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับผม